ตอนนี้ก็ทิพย์มาใส่บาตรอยู่เฮือนบุญเนาะแล้ว
โต้ตอนเนาะโต้ตอนบ่
เออธรรมดาใส่บาตรใส่บาตรก่อน ตอนนี้ก็ใส่บาตรแล้วก็หยาดน้ำแล้วแล้วเนาะทุกคน ฟองหนอนเนาะเนี่ยซีมจังหน่อยแจวนะ ทั้งเทิงเพิ่นเพิ่นมัดแค้นอยู่เนาะ
ตายยัง ว้าวอีร้อยชื่อเยอะเลย
ยังติดใจกระปุ่นเมื่อวานเนาะแต่ว่า เสียดายว่า <laughs> มันบ่มีไม้ถูอันให้ลุงอันห้องทองเบิ่งเนาะว่าจื้อบ่ผู้นี้แม่นไผ สบายดีท่านผู้ชมก็หกก็สอง Thip channel เนาะซึ่งในตอนนี้ก็ทิพย์มาใส่บาตรอยู่เฮือนบุญเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเฮือนอ่าพ่อตู้เคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สิพาทุกคนไปใส่บาตรทิพย์ก็บ่ได้ใส่บาตรตั้งแต่โดนๆแล้วเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็ พอดีอันอ่ามีโอกาสพอดีเนาะได้มาเฮือนบุญแล้วก็สิใส่บาตรเพราะว่าตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าอันทิพย์อยากใส่บาตรเนาะคิดว่าถ้าวันศีลก่อนแล้วสิใส่แต่ว่าพอดีอันลุงฮ้องเนาะทางอเมริกาเพิ่นแจ้งข่าวบุญก็เลยว่าได้มาหม้องนี้เนาะพี่น้อง นี่บ่ได้มาคนเดียวได้มื้อนี้ เหมือนเดิมเนาะทีมงานเก่านี่ <laughs> ร้านก็มาตายกับอันพอนิชากำลังจัดแจงอยู่ทางนั้น
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
สบายดีมาพบกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นนิดนึง
มาใส่บาตรอยู่แต่แล้วมัน
<laughs> นี่ ไป ยางแล้ว <laughs> เพิ่นกำลังเทศอยู่เนาะพี่น้อง ใครแหน่มาทัน
ยืนไปถึง
จักหาที่นั่ง <laughs> เด้ตังอยู่หั่นเด้ หอดแล้วพี่น้องตอนนี้ก็นางวางเทศใกล้สิแล้วแล้ว
เออยัง ยังต้องการเออเจ้าอันวางลงเสียก่อน อันยอเออคันเข้าใส่บาตรก่อน เอาเออจังห้องของทาน เอออาตั้งมกตั้งใจ นะโมตัสสะอาอาหังญาจามา บินดาปะตังทิพะทิขังทิพะโภสนังทิพะสุขังภะวันตุโน ผงขาทั้งหลายมียิงทรายใหญ่น้อย บ่มีใจเคล็ดค่อยเมามัว ย่อคันเข่าขึ้นหัวขอใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เจ้า เพื่อให้เป็นทานส่งถึงดวงวิญญาณทานผู้มีพระคุณทั้งหลายหมายมี เจ้าภาพเจ้ามูลสถา คือพ่อเฒ่าเคน สมบูรณ์นอลำจันทร์ตลอดถึงวงศาคณาญาติพร้อมทั้งพี่น้อง ที่อยู่ไกลและอยู่ไกล ซึ่งได้เอาเข้าใส่บาตรในเวลาวันนี้ขอให้ฮอดให้ถึงพ่อแม่ปู่ย่าตานายบุตรีบุตตาสามีภรรยาคณะญาติทั้งหลายสรรพสัตว์น้อยใหญ่เจ้ากรรมนายเวรถูกทั่วหน้าขอจงได้มารับเอา <coughs> ส่วนบุญส่วนกุศล ที่พงข้าทั้งหลายได้เอาเข้าใส่บาตรในเวลาวันนี้ขอพระพุทธจงจำขอพระธรรมจงแจ้งเทวดาทุกแห่งแจ้งทั่วทิศานิพพานะปัจจโยโหตุสาธุอิมังมิดิปตังโอทานังเขมิหังพระโคโหมิทุติยัมปีอิมังบินดิปตังโอทานัง เคมิหังพระโคโหมิตาติยัมปีอิมังบินดิปตังโอทานังทานาปตังมาลาบุพังตุปาติปังเคมิหังพระโคโหมิสาธุสาธุอนุโมทามิอวังกันตักบาทยอนปัจจัยชัยทานเป็นต้นเป็นผ้าไตรเนาะเออดอกระวังไฟไหม้เด้อเออ ระวังไฟไหม้เด้อ <laughs> ใต้ไฟ
ปัญญิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิยตาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเกตังโลกัสสติ สหัสสมภินิมิตสาวุทันตังกะลิเมกะลังอุติตะโกรสเสนมาลังทานาติธัมมาวิตินาสิตวามุนินโทตันเต ภวันตุเตจยมังคลานิมาลาติเลกมปิโยสิตสาปรัตติงโกรัมปนาลวกมากมตาตยากังขันติตุดันตาวิธินาจิตวามุนินโตตันเทสสะภวันตุเตจยมังคลานินาลากิลิงกจวลังอติมันตภูตังทาวังกิจังกัมสนีวสุตาลุนันตังเมตังพุทธิอาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตจยมังคลานิโอคิตกังกัมติยันตสุตาลุนันตังทาวันติโยจนะปะดังกุลิมาลวันตังอินเทวิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตนะสาภวันตุเตจยมังคลานิกันตวานกันตมุทลังอิวะกัมปินิยาจินจายทุตวจนังกนกายมังเสสันเตนะโสมาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตจยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอธิยันตภูตังปัญญาปฏิมสลิโตสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตจยมังคลานินันโทปนันจมุจคังวิปุตังมเหติงกุเตนะเตนะพุทธเกนะตมาปยันโตเหตุปเดสาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตจยมังคลานิตุกาหติเตปุจเกนะสุดันตรันทังพรหมังวิสุทธิสุติเมติปกาปิทานังญาณากเทนาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตจยมังคลานิเอตาปิพุทธสยมังคลาสกาตายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมาตันเตตวานาเนกาวิวิธานิจุปันตวานิโมกังสุขังอธิกเมยนโล สาปัญโย อรุณิโกนาโต
อันบัตรแล้ว
เออ
อันดอกไม้นี่เออ
อาพระเจ้ามานั่งประจำที่
เอาไปนั่งประจำยัดน้ำไม้ทานบ้านนี้
อัน พ้นหาแก้วเด้อประธาน
เออเร็วจะก่อนนะเกตอยู่ดอกไป
อย่าน้ำก่อนบ่
เออ ป้าเอาอาพ่อแม่พี่น้องมาดมณีวงศ์ลูลานมาดมณีวงศ์ มาเปาเด้อจุติไปแล้วก็ได้โอ้ยถ้าแม่นมีตายไปเรื่อยๆได้เต็มบ้านหนึ่งมาดมณีวงศ์ <laughs> บ้านใหญ่ ยันจะเอาเนี่ยเนี่ยความเล่นอยู่ได้ไหวเฉพาะอีลุงนี่ก็ได้ จะเผา เอา แล้วกินอยู่ดอกปลาเข้าก็ได้ยะตาวาริวาปุลาปาริปุเรนติสาคารังเอวเม
อายุวันโนสุขัง ภา ลัง
ยะนามาตาเสเมอากาเสเมยะ
ติเมตัสสะกายเมเตตานังตะเกนังตังสานุเปกตามานุสาลังนาหิโนอายัญจะโกทักขินาทินาสังกัมเมโชปะเตติตาติกาลตังอิตายะสัตตาโสอุปกาปติโสยติธัมโมจายังมิสัสสิโตเปตานามุจาจักตาอุลลาปะ
กินยัง ลานแล้วนะ
ตอนนี้ก็ใส่บาตรแล้วก็หยาดน้ำแล้วแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็เฮาก็กินข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็กลับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงแปดโมงปลาย ข้าวมาแล้วเนาะพี่น้องแซ่บๆขอบคุณ ก็อันนี้แกง
กินมาพอก่อน
น่าจะแกงใส่หวายติน
จ้าจ้า
แล้วก็มีเจเนาะแล้วก็มีอ่า
เยี่ยมเยี่ยม
ลวกค่ะ หัวบ่ค่อยถือ
จะกินข้าวนำกันพี่น้อง ต้องครั้งที่สองแล้วเนาะ
เอ้า เหี้ยงแต่น่ะ จะได้ลูก โอ้ขอบใจขอบใจละลายจ้ะ
คือว่าเอา
ขอบใจเด้อ
ไหน
เป็นหยัง
นิ่มเปื่อยเลยเนี่ย อืม แกงแซ่บ
เอาให้ลายเถอะทุกอย่างเอาทุกอย่างขอบใจเด้อ
เนี่ยนะ แซ่บด้วย
กินข้าว
แซ่บเลย พอหน่อยน้องเนี่ยซีมจังหน่อยเจียว อืม ค่ะ ทั้งเทิงเพิ่นเพิ่นมัดแค้นอยู่เนาะ แซ่บบ่
เป็นสังฆทาน
ตู้เคน
เออ
โอ้กินแล้ว
เฮือน
กินแล้วกินอยู่ลุง
เดี๋ยวตัวกิน
เอ่อของลูกหลานมาแต่ใกล้แต่ไกล
พอมันกินได้กินมันจะได้กินเรื่อย
เอาให้อยู่ดีมีแหงสุขภาพเข้ม
กินแล้ว คุณยายอยู่ลุง
ๆอ๋อขอบมกขอบใจเด้อล่ะเด้ออยู่ดีมีแห้ง
แข็งเด้อพ่อเฒ่าเด้ อ อายุบันขวัญยืนหายทุกข์หายโศกหายพยาธิโรคาบุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดีอายุวันนาสุขภาพพละมันยืนมันยืนเนาะ
อ้าวลอยเอ้ยทำนำสู่ให้ดีเอา ที่เจออยู่แล้วอยู่เย็นใจร้านเช้าก็ได้เออมีชื่อปรากฏนวดลือสาได้บัดนี้ได้เออเออทำมีพี่ชุกมามูลคุณชุกอยู่ดีมีชุกยังยังเจริญเจริญเรื่องจะเจ็บจะไข้คนจะใจก็จะมามันโมทายะ แล้วร้อยชื่อเยอะชื่อมึงนั่นเลย
อ่าสุทีป
มึง มึงละชื่อผู้เฒ่า ไปคลิป
อันนั้นที่ว่าไปอ่ะนะ
ไปคลิปมันบอก
ไปน้ำแฮปปี้ตอนมาไว้
แม่นแล้วแฮปปี้เออแม่นแล้ว
เออ
ชื่อคลิป
ทิป
ชาแนล เจ้าบ้างกัน บอกเจ้าบ้างว่าจะไปเห็นไปเรื่องเจ้า
โอ้เพิ่นไปมื้อนี้ติบ่
เนี่ยก็เบิ่งนำเราเด้อ
เพิ่น ตอนตอนบ่าย
เออ เฮ็ดอัน เฮ็ดส่งเฟซส่งยังเฮ็ดอะไรลงเน็ต เริ่มต้นน่ะไปเราไม่ได้สำนาน สอนให้เราได้
คิดแจกประแดงนะ
กินเรียบร้อย ใช้ที่เด้อน้ำก็เด้อ นี่ว่าอันนี้ก็ชุจ้ามาจากบ้านพุ่น
ฮะ มานำ
แม่น
ไปใส่กันนอนกันนอนนำกัน เอ้าตักบ่ได้ อันนี้มันหยังวะ อู้หน่อขาติ คือหน่อซานเนาะ
กินเขา
หน่อซานติ คือสิคมแต่ว่าพี่อยู่พี่ลาย
กินก้อย
เอ้าเหี้ย
แซ่บบ่
หรือว่าหน่อมะพร้าววะ
เนี่ย อ่อนๆเนาะ
หน่อซานติบ่แม่นวายคันวายมันสิคมกว่านี้
แซ่บเนาะพี่น้อง ขอบคุณครับ
ยังที่ใส่กระปุ่นเมื่อวานเนาะแต่ว่า เสียดายว่า <laughs> มันบ่มีไม้ถู มันกินยาก
ใส่บวงตัวให้สำบาย
ใส่บัวยังมันเป็นเส้น
เดี๋ยวประตูหามา
ตัวใดตัวใดอันอยากเป็นสมเป็นหยังนั่นน่ะให้เขาใส่ถุงยางให้
โอ้
บ่เลย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกประตู ได้แล้ว
หมดบ่กระปุ่นเฮา เอาเลย มันมีอยู่นานนี่บ่ฮู้
มาก็ได้
ฮะ
มาก็ได้
อืมยา
โอเค
แซ่บอีหลีได้ข้าวปุ้นเนี่ย เมื่อวานนี่ก็กินจนเกลี้ยงแล้ว
มื้อนี้ไอ้ดำคือบ่เกี่ยง
อยากกินกันเดียว
ยังหิวข้าวมาบ่ <laughs> ซาคือบ่กินซะ
อืม
ซาอิ่มแล้วเนาะเมื่อวานนี่เพิ่นจัดไปสุดใหญ่เลยถ้วยหนึ่งผู้เดียว สบายดีลูก
สวัสดี
โดย ส่งแสบผักเนาะเพิ่นกินเนาะ
เอามันเจ็บดีเลย
เขาเจ้าเอาอิหยังว่าเห็ดป่าบ่
แสบเนาะ
มันคัก
มะพร้าวไก่
บ่เป็นไก่ป่า
สงสัยสิเป็นปลานิลหรือว่าปลาดุก น่าจะปลาดุก
ข้าวมันใส่มะพร้าว
ใช่
ก็ต้องใส่อยู่ กะทิ
แข่งกันกิน
คันสิเผ็ดๆอีกจักหน่อยแฮ่งคักอันนี้บ่อยากเผ็ดปานใด
ทำนี้พอดีพอดีกับมักเผ็ด
แข่งกันบ่
บ่มีกะปิเนาะ
อันเนี้ย
แข่งกิน
เอาลองไม่ได้เพิ่นสิเบิดล่ะ
เอา ข้อยสิเป็นกรรมการนะ
ข้าวปุ่นเอาข้างหลัง
สไตล์นอนดึกเนาะเมื่อคืนก็เลยตาแดงตื่นมาตอนเช้า <laughs> นี่วะ ได้ถ้วยนี้ได้กันยัง
เจ้านะ
ลองกิ๊กขาแสบดูกันนะ
กินแสบบ่เป็น
<laughs> กินแสบบ่เป็น
หวานกินหวานแข่งกันต่อ
โอ้ยหลายอย่างของกินก็เพิ่นก็เลี้ยงดีขนาดเนาะคอยทยอยมาเรื่อยๆ
ไม่เอาแขน
กินของข้าวแล้วก็กินของหวานนะพี่น้อง นิชาจ้องเลยถ้วยนี้
เบิดเอ้าเด้เพิ่นยังบ่ได้เบิด
ผู้ชนะคือ ไผพี่น้องตัดสิน
มาอิ่มนะ
<laughs> ได้พี่น้องกินหวาน กินของหวานต่อ หืมโอ้ นิชาก็ยังกินนะนั่งตักขอ น้องพี่น้องหวานมาก
ท่านได้กิน
หวานหมักแตงกวาคำหนึ่งเลยเด้ คำที่สอง หวานหอมต้องใช้มีนมแมวนั่นเนาะ
จ้ะ
บ่ลืมเลยเนาะ
ผู้ได้ใดถ้าได้มาทางพี่แน่ โอ้ย เออ โต อะไร เบิ่งดูได้เหล็กได้เหล็กดิ วเด้ เออเลือแต่ขนมมันว่าเงินหมดแล้ว นี่เด้เอาเป็นบอกค่ะนะ <laughs> พ้นหาแก้ว
อยู่ยับเอาไง
อานา
ทำ
อยากอันให้ลุงอันห้องทองเบิ่งเนาะว่าจือบ่ผู้นี้แม่นไผ ลอกต่างคำถามเนื้อ
เออคนรอๆเนี่ยว่าสัตว์
พ่อลุงซื้อหยังก็
ชื่อก๋อย
ซื้อก้อย
เออ
โอเฮียนำกัน
แม่น
เนาะ โอ้เฮียนำกันเนาะ
เออ ก็รู้เพิ่นอยู่
อ๋อเพื่อว่าเพิ่นมาเฮ็ดแล้วเพิ่นสิจือ <laughs> เห็นเมื่อเทนหอดพุ่นแหละ อันเฮามาฮะกำลังเฮ็ดอันนี้เด้เนาะให้กำลังเฮ็ดประตูเนาะตอนตะกี้ เบิ่งทางในนอนหลุมบ่นอนอยู่เทิง
นอนลมแล้วพอลุกยากไปยากบ่ได้นอนต้องได้
โอ้ ห้องน้ำเพิ่น ห้องน้ำบ่ทันแล้วเนาะ โอ้ห้องครัวอยู่นี่
อืมห้องครัวห้องครัวนี่ห้องน้ำ อืม
อืม
ต่อไปก็ห้องน้ำเขา
อ้าวเฮือนหลังใหญ่แต่ว่าอยู่คนเดียวเนาะ
อืม หูเจ้า
เออห้องน้ำอยู่นี่
อืม
อันนั้นอันนั้นห้องบ่ทันแล้ว
อืมอืม
เออเลยห้องนอนอยู่นี่เนาะ
เออโอ้เออพอนอนห้องสุด
อ๋อ
มันยุ่งมันยากผมมีผมมี
เออ แล้วอยู่คนเดียว
โอ้ย ที่
ฮะไอ้เบิ่งบ่
โอ้ยอะไร โอ้ยที่ฉันอะไรผมมีผมเมีย
อืม เอาผู้สาวมาเมียนเลย
เนาะ
อืม
พอเท้าเมื่อก็เรื่องอะไรเออเขาบอกเข้าใจ
ก็กว้างอยู่แต่ว่าคือว่าเฮ็ดห้องนอนน้อยซะ
ได้ได้
เอาคือบ่เฮ็ดห้องนอนใหญ่ๆโลด
เอาแล้วเสียไป ห้องน้อยใหญ่ไป ผู้นั้นมาไปจะอยู่ห้องนึงผู้นี้มาจะอยู่ห้องนึง
เออ
ไปไปเราหลอกไปหมกอัก
<laughs> นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของงานใส่บาตรเทือนบุญพ่อตู้เคนเนาะซึ่งเพิ่นมีลูกสิบหกคนเนาะแต่ว่าถ่ายลูกๆเพิ่นไว้อยู่คนที่มางานแต่ว่าถ่ายอยู่โทรศัพท์น้องดำและเสียงมันบ่ได้เสียงไมค์บ่ได้เนาะพี่น้องถ้าแบบบ่ดำยังเก็บคลิปไว้ก็สิเอาลงทางช่องบ่ดำให้ได้เบิ่งเนาะก็คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจลุงฮองที่ลุงฮงทองที่แจ้งข่าวบุญมาเนาะถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทิพย์เนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย